กับสวัสดีครับพ่อแดงสวัสดีคร
สวัสดีค่ะพ่อัแดงสวัสดีค่ะ
บครับผมเนาะ
ครับ
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับคุณพ่อแดงหลังจากไปขุดทานเลขขึ้นอยู่ในมือ
ครับ
2ตัวเนาะครับเนาะเป็นตัวเลข27ครับ
ครับ ครับ
อันนี้บาดนี้เป็นความฝันเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมเอาความฝันไปฝาก FC อีกครับงวดวันที่16กุมภาพันธ์พศ2567ครับพ่อแดงว่าหันนี่ก็ฝันแม่นได้ครับ9393ครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
คันถ้าหมุนเลขเก้าขึ้นมาเป็นเลข6นี่ก็ถือว่ามีโชคครับ ก็เลยจะบ่พลาดมาติดตามไปฝาก FC ครับ ฝันแนวไหนครับพ่อแดงงวดวันที่ 16นี่ครับ
ฝันว่าพ่อเฒ่ามาขอกินเหล้า
พ่อเฒ่ามาขอกินเหล้า
ครับ
ครับผม
บัดนี้เพิ่นเลยว่า เอามาให้จัก3เป๊กแหน่
ครับผม
บัดนี้ก็เลยให้เงินผมมาอีก9บาท
เหล้า3เป๊กกับเงิน9บาท
ครับผม
ครับผม สิบ่แม่น39บ่ล่ะครับ
สิแม่นบ่ครับ
อืมครับ
เพราะว่าเพิ่นให้เอาเหล้าให้เทให้เพิ่น3เป๊กกับเพิ่นเอาเงินคืนมาให้9บาท
ครับผม ครับ เป็น39ก็ได้
ครับ
ครับผม จั่งใดอีกครับบาดนี้เพิ่นว่าแนวใดอีกครับ
เบิดอะครับ เพิ่นก็
โอ้ฝันสั้นๆส่ำนี้
ครับผม
เพิ่นอายุจักปีล่ะครับ
อัน 60 กว่าครับ
60กว่าปี
ครับ
เพิ่นยังมีชีวิตบ่ครับ
ตอนนี้เพิ่นบ่มีครับ
ตายแล้วโอ้เพิ่นเสียชีวิตแล้วเนาะครับเนาะ
ครับ ครับผม
ครับผม เพิ่นตายแล้วครับ FC เอาก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับงวดวันที่16กุมภาพันธ์นี่เนาะ แนวใดอีกครับพ่อแดง
บ่มีครับ เบิดอะครับ
เบิดแล้ว
ครับ
ครับผมเบิดแล้วฝันสั้นๆส่ำนี้ครับ FC เหล้าขาวหรือเหล้าหยังครับ
เหล้าขาวครับ
เหล้าขาวนี่40ดีกรีได้เนาะ
ครับผม
อาจสิ40มาก็ได้เนาะครับพ่อแดง
ครับ
ครับ40กับเหล้า3เป๊ก
กับเงินอีก9บาท
เก้าเงินอีก9บาท
ครับ
คันถ้าแปลเป็นเลข3ตัวล่ะครับพ่อแดง
เลข 3ตัวแม่นบ่
แปลได้ ครับผม มีบ่
493แหล้วครับ
493
ครับ
เรา40เนาะ
ครับ
493ครับคือครับคันถ้ามันคนตายก็0ก็เอา40ไว้นำก็ได้
ครับผม
ครับผมก็เข้ากับเรา40ดีกรี
ครับ
ครับผมเอา493ตามที่พ่อแดงบอกนี่แหละครับ FC เอาง่ายๆเนาะครับเนาะ
ครับ
ก็แล้วก็เป็นเลข2ตัวแล้วก็ 39 39หรือว่า
ครับ ครับ
93ครับผมก็ตัดเหรียญอยู่ในหัน
ครับ
แล้วก็ 40เรา40ครับ
ครับ
พอมาหานี่สงสัยเพิ่นอยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลครับ ให้พ่อแดงนี่ใส่บาตรหยาดน้ำไปให้เพิ่นนำเนาะครับเนาะ
ครับผม
นี่ล่ะครับท่านผู้ชมดวงวิญญาณก็อยากกินเหล้าครับ FC เพราะว่า ต้องเลี้ยงเหล้าเส้นเหล้าได้เนาะทำบุญนี่เนาะครับเนาะพ่อแดง
ครับผม ครับ
เอาครับเพื่อเป็นแนวทางงวดวันที่16นี่ครับเดี๋ยวสิจดตัวเลขของพ่อแดงไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับพ่อแดงขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะพ่อแดงข
ครับผมครับผม
ับครับผม
อบคุณค่ะ
ครับผม
ครับผมท่านผู้ชมนะตัวเลขของพ่อแดงครับท่านผู้ชมผีพ่อเฒ่ามาหาครับอยากกินเหล้าขาวล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ40ดีกรีครับกับ4040ครับเลข3ตัวพ่อเฒ่าบอกครับ493 493ครับแล้วก็เลขขึ้นอยู่ในฝ่ามือครับเป็น27แล้วก็75ครับ FC ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับงวดวันที่16กุมภาพันธ์พศ2567นี่ครับขอให้มีโชคใหญ่ครับ FC สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่ยันเพิ่งไปใส่ครับ FC บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่มีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใส่ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ